สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำต้มยำไก่ใส่หัวปีนะครับ วันนี้ใช้เตาถ่านอีกแล้วนะครับอ้าวน้ำใส่หม้อครับ ตั้งไฟครับ เกลือครับ ช้อนชาครึ่งครับ ผงปรุงรสครับ1ช้อนชาพูนๆนะครับ อ้าวปิดฝานะครับรอน้ำเดือดครับเราจะมาใส่นี่ครับเครื่องต้มยำครับก็มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหอมกระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสับไก่กันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นหัวปีกันนะครับ นี่ครับหัวปีครับออกแล้ว ใส่น้ำแล้วใส่เกลือนะครับ คนนิดหน่อยนะครับ มือล้างแล้วนะครับ ปีครับ เอาเลยนะครับ หั่นยังไงก็ได้นะครับ นี่ครับ ร้อยครับ แช่น้ำนะครับจะได้ไม่ดำ ครับ ต่อไปนะครับ ไก่ครับ เอาแค่ครึ่งตัวพอนะครับ ต้มน้อยครับพรุ่งนี้กินคนเดียว คนกินด้วยเข้าเมืองครับ อ้าวใส่จานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่มะขามเปียกนะครับ เครื่องต้มยำครับ ปิดฝาทิ้งไว้ สักครู่นะครับ รอเดือด แล้วให้เครื่องมันหอมนะครับ แล้วค่อยเอาไก่ใส่นะครับ อ้าวน้ำเดือดแล้วนะครับ หอมเครื่องแล้วนะครับ ไก่ที่สับไว้นะครับ ใส่เลยครับ ใช้ไก่บ้านนะครับ ปิดฝาครับรอเดือดสักแป๊บนะครับ อีกประมาณสัก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเดือดไก่สุกแล้วเดี๋ยวมาใส่หัวปีกันนะครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติก่อนนะครับ ว่าจะได้ปรุงไปทางไหนนะครับ ก่อนจะปรุงทุกครั้งนะครับ ต้องชิมนะครับ จืดครับ เดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุงก่อนนะครับ ครับใส่เกลือเพิ่มมาอีก1 ช้อนชานะครับ แค่นี้พอนะครับ ต่อไปนะครับ ผงปรุงรสอีก1 ช้อนชานะครับ อ้าว แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมอีกรอบนะครับ ไก่ที่ใช้นะครับเป็นไก่รุ่นนะครับไม่ต้องเคี่ยวนานครับ ไก่รุ่นมันไม่เหนียวครับไก่บ้านอ่ะแต่ถ้าเป็นไก่ มีอายุหน่อยมันก็จะเหนียวครับต้องเคี่ยวหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่หัวปลีนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดครับ เดี๋ยวมาชิมอีกรอบครับ เราจะมาใส่นี่ครับ โหระพาครับ ครับ เดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงมาชิมอีกหนึ่งรอบนะครับ ชิมเสร็จเราจะไปปรุงกันนะครับ อีกหนอีกหน อ้าว ได้ทีแล้วนะครับ ของที่ใช้วันนี้นะครับ ของที่บ้านทั้งนั้นครับไม่ได้ซื้อนะครับ ยกเว้นถ่านกับเตานะครับที่ซื้อนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงกันนะครับ ครับเดี๋ยวจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ขาวนวลกันเลยนะครับ ต้มยำ หัวปลี มันต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ อ้าว น้ำปลานะครับ ทัพพีครึ่งนะครับ น้ำปลานี่ซื้อนะครับ ชิมอีกแล้วครับต้องชิมก่อนครับ มะนาวครับ มะนาวนี่สวนเจ้าของนะครับสวนเราเอง ไม่ได้ซื้อใครนะครับ ช่วงนี้ขายไม่ได้ครับมะนาว เกลื่อนตลาดครับ ถ้าอยากขายได้ต้องให้ออกไวกว่านี้สัก1 เดือนครับ จะขายได้และราคาดีครับ เดี๋ยว คนนะครับ แล้วก็ค่อยชิมนะครับ เปรี้ยวแล้วครับ ผงนัวครับ คนอีกหนึ่งรอบ ต้มยำถ้าเกิดเป็นแบบ ชาวบ้านๆนะครับ จะใส่โหระพานะครับ แต่ถ้าเป็นต้มกะทิจะใส่หอมผักชีนะครับ ต่อไปครับ โหระพานะครับ ช่วงนี้โหระพาเยอะครับ งามด้วย ฝนตกครับ เลยมีเยอะ ใส่เยอะก็หอมนะครับ หอมเยอะนะครับ อ้าว ต่อไปครับพริกปิ้งครับพริกปิ้ง ใส่ไปเลยนะครับพริกปิ้ง วันนี้ปรุงในหม้อนะครับ หอมจัง ขอบอกเลยครับว่าหอมจัง อ้าวเรียบร้อยครับ วันนี้ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ